สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับวันนี้ครับผมมีข่าวด่วนเล็กน้อยฮะในการ spoil patch TFT 14.1 นะครับที่จะเข้าในวันที่ 10 มกราคมที่จะถึงนี้นะฮะ ออดอกครับผู้พัฒนาของ TFT นะครับได้ทำการ spoil patch note ล่วงหน้ามาเล็กน้อยครับที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของระบบที่มีผลต่อพวกเราค่อนข้างมากเลยครับอันนี้ครับอยู่ใน Twitter นะฮะใครต้องการอ่านจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับไปดูต่อกันได้ไปดูคอมเมนต์ฝรั่งแบบดีใจกันได้เลยครับอย่างแรกเลยครับคือเป็นการสั่งเชือดสั่งฆ่าผู้เล่น Open Fort นะฮะกับระบบใหม่ที่บอกว่าถ้าผู้เล่นนะครับทำการเสมอไม่ว่าอะไรก็ตามครับจะถูก damage ทั้งหมดที่ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้เลยครับและก็จะทำการ reset โบนัสการแพ้ติดต่อกันหรือโบนัสอะไรก็ตามเป็นศูนย์นะครับปัจจุบันครับมีการเล่นที่ตลกดีฮะที่คนกลับมาเล่นกันแบบเยอะมากๆก็คือการ Open Fort Open Fort ครับคือการแบบเปิดบอร์ดโล่งฮะเป็นการกระทำที่เราจะขายตัวละครแบบหมดทีมเลยเพื่อเป็นการการันตีแพ้ครับพอเราแพ้ครับเราจะการันตีว่าเราจะได้แบบโบนัสแพ้ติดต่อกันหรือไปเลือกของในเก้าอี้ดนตรีครับเป็นคนแรกซึ่งการกระทำนี้ครับเป็นการกระทำที่เราทำมานานมากแล้วใน TFT เช่นแบบเราต้องการของแบบสำคัญมากๆต้องการแบบหยิบตัวละครบางตัวก่อนปัจจุบันครับเป็นการต้องการรีบแพ้เพื่อที่จะไปหยิบตะหลิวเพื่อมา craft ตา True Damage หรือ craft ตาอื่นๆนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ผมคิดว่ามันตลกดีเพราะว่าเราตั้งใจที่จะหยิบตะหลิวเพื่อแบบทำ comp ที่แบบมันจะเก่งไปเลย แล้วก็ตลกมากกว่าเดิมเพราะว่า TFT เซนี้ครับเขาเอาพวกตรา craft อะไรออกไปแล้วเพราะว่า TFT 9.5 มี Legend ไอ้พวก herb แล้วมันทำตาเยอะเกินไปซึ่งปัจจุบันก็กลับมาทำตาใหม่ก็เลยครับทีมงานก็เลยสั่งฆ่าเลยครับแล้วมันฆ่ายังไงพี่มันก็ยังหยิบตะหลิวได้อยู่ใช่ครับแต่อย่าลืมครับคุณจะโดน damage เยอะมากๆและส่วนมากครับก็จะมีตะหลิวแค่อันเดียวในเก้าอี้ดนตรีช่วง2-4นั่นหมายความว่าครับถ้าคุณตั้งใจที่จะแบบ Open Fort ใน patch ต่อไปเนี่ยคุณก็จะโดน damage เยอะขึ้นคุณจะไม่มีโบนัสแพ้ติดต่อกันปางคุณจะไม่มีคุณจะเจ็บและคุณอาจจะไม่ได้ตะหลิวก็ได้เพราะว่าอย่างมากก็จะมีแค่คนเดียวที่ได้ตะหลิวครับนอกจากแบบตะหลิวออก3อันในเก้าอี้ดนตรีช่วง2-4ซึ่งนานๆทีครับจะเห็น แบบที่เห็นจะมีแค่อันเดียวใช่ไหมฮะดังนั้นครับการ Open Fort น่าจะเป็นการกระทำที่ ไม่แนะนำอีกต่อไปฮะเอาจริงผมไม่ค่อยแนะนำมาตลอดแล้วเพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ครับคือไม่ต้องทำเลยดีกว่าเพราะว่าการนี้ครับมันจะเป็นการสร้างงานให้คุณต้องไปรีบ comeback ช่วงกลางเกมครับเพราะปกติมัน comeback ช่วงท้ายเกมแต่ถ้าคุณเริ่มมาขายหมดบอร์ดแพ้อะไรเงี้ยแล้วถ้าคุณเก็บตังค์ไม่ดีคุณหางานให้ตัวเองช่วงกลางเกมนั่นแหละครับแล้วนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ลืม Open Fort ไปเลยครับไม่ต้อง Open Fort ครับผมคุณเก็บตังค์ปกติถ้าจะแพ้ก็แพ้ติดต่อกันเก็บตังค์ดีๆใส่ตัวละครให้แบบไม่ต้องแพ้เกินก็ได้ Open Fort ลบออกจากหัวไปเลยครับมันเป็นการกระทำที่มันเฉพาะทางไปหน่อยและถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำเพื่ออะไรและยิ่งปัจจุบันครับมันโดนสั่งฆ่าขนาดนี้อย่าทำเลยครับผมเราต้องการที่จะเก็บตังค์ โบนัสแพ้ติดต่อกันซะมากกว่า และต่อมาครับที่จะส่งผลต่อก็คือการปรับ streak นะครับหรือว่าโบนัสชนะแล้วก็แพ้ติดต่อกันครับ จะกลายเป็นที่3ถึง4และก็ 5 แล้วก็ 6 นะฮะก็คือจะได้ 1 บาท 2 บาท 3 บาทไล่กันไปเลย เป็นการปรับนะครับ เพราะว่าทีมงานบอกว่าการที่แบบคนมาแบบชนะชนะแพ้ชนะแพ้ชนะ กับคนที่แบบมันชนะชนะชนะแพ้แพ้แพ้ มันดูได้ตังค์แบบไม่ได้แบบ ห่างกันมากเลยเหมือนกับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นั่นแหละครับ การชนะติดต่อกันก็จะรู้สึกดีมากขึ้น การแพ้ติดต่อกันก็จะรู้สึกดีมากขึ้นครับ จะได้ตังค์แบบมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าคนส่วนมากครับ ถ้าแบบแพ้ชนะแพ้ชนะ จะไม่ค่อยได้ตังค์แบบโบนัสติดต่อกันละครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ดีครับที่จะมาใช้คู่กับพวกOpen Fort ด้วยฮะก็คือถ้าคุณ Open Fort แล้วคุณแบบแพ้และแบบโดน reset ถ้าแบบเจอคน Open Fort เหมือนกันโดนเสมอ แล้วคุณแบบโดน damage เยอะ แล้วก็ reset streak ไปที่0ก็หนักเลยครับ สุดท้ายนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบ Headliner ที่ค่อนข้างโคตรดีเลยฮะก็คือเขาบอกว่าระบบ Headliner นะครับจะมีการบอกว่าถ้าตัวละคร Headliner ตัวนะครับออกเกินครึ่งหนึ่งมันจะไม่ออกมาในราคาของคุณอีกต่อไปแล้ว อันนี้ครับเขาเปลี่ยนว่าถ้าคุณมีตัวละครนะครับ 4 บาทเกิน 4 ตัว หรือตัวละคร 5 บาทเกิน 3 ตัว จะไม่ออก Headliner สำหรับคุณครับอีกต่อไป นั่นหมายความว่าครับเราไม่จำเป็นต้องระแวงเรื่องอาลิโดนแย่ง Headliner คนเอาอาลิ2ดาวเฉยๆแล้วอาลิ Headliner ไม่ออกแล้วเพราะมันเกินครึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นนะครับก็คือถ้าคุณจะเอา Headliner ตัวละครพวกนั้น ถ้าตัวละครนั้นนะครับมันยังแบบไม่ได้ออกเกินแบบทั้งหมดของมัน เช่น 4 บาทครับมี 10 ตัว 5 บาทมี 9 ตัว มันก็ยังมีโอกาสออก Headliner ตราบใดที่คุณไม่ซื้อตัวละครพวกนั้นครับเยอะเกินไปหน่อย ก็คือเช่นครับถ้าคุณต้องการเป็นอาลี Headliner คุณก็อย่าซื้ออาลีเกิน 4 ตัวฮะผมคุณก็จะมีโอกาสได้อาลีเป็น Headliner มาใน shop คุณนั่นเอง แต่อย่าลืมครับมันยังนับตัวละครทั้งหมดใน shop อยู่ ถ้าอาลีครับออกไปแล้วประมาณแบบ 8 ตัวนะใช่ไหมครับเหลืออีก 2 ตัว มันก็เป็น Headliner ไม่ได้ครับ เพราะว่า Headliner ใช้ 3 ตัวในการโผล่ออกมานะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นการ spoil ที่แบบเป็นน้ำจิ้มที่แบบแม่งโคตรแซ่บเลยครับ ผมชอบที่เขาเปลี่ยนระบบต่างๆก่อนเลย และนี่ยังไม่นับพวกแบบการ buff การ nerf อะไรต่างๆนะครับ ต้องรอดูกันนะครับในช่วงอาทิตย์หน้าฮะว่าจะมีข่าวอะไรกับ patch ใหม่ที่คิดว่าน่าจะเป็น patch ใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงของ TFT Set 10 เลยนะครับ ถ้าต้องการติดตามข่าวเพิ่มเติมนะครับ แบบมืดๆแบบนี้นะฮะแบบแสงโคตรห่วย ติดตามได้ในช่อง zalvo นะครับวันนี้ครับผมไปก่อนบ๊ายบาย